โอเคครับ สวัสดี ผม ZinnEarl ครับ ก่อนเริ่มคลิปนะ คลิปนี้มีคำหยาบและ คลิปนี้ jump scare เยอะมาก ใครกลัวผีก็ปิดปิดเถอะ หรืออยากดูก็ดูต่อ แต่ต้องทนทนกลัวผีหน่อยนะครับ ก็ขอให้มีความสุขครับ She start into the king white eye and become sapling. เธอเริ่มต้นที่จะเป็นราชาหอยหลอด ตรงนี้มันแปลว่าเธอจ้องมองเข้าไปในตาของราชาตาขาว แล้วเธอก็เริ่มสั่นไหวแบบสัตว์กลัว โอเค อย่างโง่อีกล่ะ มึงอะราชาตาขาว ไม่เข้าใจ Throne room key นี่กูต้องวิ่งกลับไปอีกเหรอซับซ้อนอย่างว่าเกมเอาอ๋ออ๋อยังดีสุดด้วยสุดด้วยเขาอยากเปิดไม่ได้ครับ แล้วถ้ากูทำแบบนี้อ่ะไม่ได้ไม่ได้ดีแล้วดีแล้วดีแล้ว มันจะได้ไม่มั่วนะครับ เดี๋ยวเราจะวิ่งกลับไปที่ทางนั้นนะครับ นี่ครับ เรามาถึงแล้ว เราก็จะปักกุญแจเข้าไปอ๋อได้ ladder you might need this ที่ว่าเธอต้องการมันนะ ก่อนอื่นนะครับ เราขอเข้าไปสำรวจอะไรแถวนี้ก่อนได้ไหม เกมมันมีทางหลอกไว้มันมีทางแอบซ่อนตรงนี้ด้วย อ๋อ เป็นทางเดียวกันครับ แต่ไปโผล่ตรงน้ำพุ เจ็บว่ะโอเคโอเค เดี๋ยวเรากลับไปที่เดิมนะครับ แล้วเดี๋ยวเอา ladder ไปแปะนะครับ หวังว่าจะไม่โดน jump scare jump scare ใส่หน้ากูอีกนะครับ หวังว่ารอบนี้จะไม่โดน jump scare ใส่หน้ากูอีกนะฮะ แล้วกูต้องวางตรงไหน กูต้องวางตรงไหน กูได้กุญแจแล้ว กูได้มาแล้ว แล้วกูต้องไปวางตรงไหน ต้องวางตรงไหนอะนี่ไง ฝั่งนี้มีห้อง Path to the Tower ครับ ทางไปหอคอย แต่มันล็อกแสดงว่าเราไปไม่ได้ งั้นเราไปทางนี้ก็ได้ครับ ไป อันนี้ห้องคุกสิบสองคุกสิบสามคุกสิบเอ็ดคุกสิบคุกเก้าคุกคุกเก้าก่อน อ่าเดี๋ยวเราเปิดไล่ทุกประตูเลย ประตูไหนเปิดได้ก็เข้าไปดูครับ เอ๊ะ สวิตช์อะไรอะยึดไม่ประตูปิด เปิด เปิด กูกลัว อืม นี่ก็คือลงทางลงครับ ก็มันต้องมีดักเหี้ยอะไรกูทางประตูทางลงแน่ๆ นี่มีของ ประตูคุกสิบสามครับ เดี๋ยวเราไปดูทางนี้ก่อนนะฮะ คุกเจ็ด คุกหก คุกห้า คุกสี่ คุกสาม คุกสอง นี่คุกหนึ่งคุกของเราครับที่เราเจอ นี่มีอะไร หาฉันสิ ฮะ ไฟมีไว้แต่ฟ้า เดี๋ยวเราจะไปโค้ดสิบสามนะครับ แล้วเราค่อยกลับมาตรงนี้ เพราะกูเชื่อว่ากูต้องโดน jump scare อีกอะ เข้าโค้ดสิบสามกูต้องเจอโค้ด jump scare ผมเริ่มเชื่อเกมเหี้ยนี้ ผมเริ่มเชื่อแบบแบบนี้ไม่ได้แล้ว แล้วทำไมต้องโค้ดสิบสามอะกูกลัวได้สิบสามด้วย เข้าไป jump scare แน่นอน ไม่มีแฮะ ขอโทษเสียงหมาด้วยนะครับ หมากูแม่งน่ารำคาญครับ โอเค กูจะ spawn point ละ ก็ปกติดีนี่ ก็มาถูกอันนะเขาเขาสิบสอง นี่เหรอ มีมีเอาไซต์เจอชั้นข้างนอก มันเป็นแท็บเช็คครับ ออกไปเจอโดนแน่ หนึ่งสองสาม เอ้า ไม่เจอ ไม่เจอ ไม่เจอว่ะ ไม่มีเอาไซต์ โอเค เจอชั้นข้างนอก โอเค ได้ได้ได้ กูไปหามันข้างนอก อ๋อที่มึงต้องการเลย เว้ย เดี๋ยวถ่าย เดี๋ยวถ่ายรูปเป็นหน้าปกก่อนนะครับ รอแป๊บ มันจำเป็นต้องมีหน้าปกคลิป ไม่มีไม่ได้ อ่า นี่วิดีโอ High เอช ดี High People High Hand โอเค ขั้นตอนเสร็จแล้วครับ อืม ที่เหลือก็คือการกลับไปเล่นแมปต่อนะครับ เดี๋ยวเจอคลิปนี้กันนะครับ โอเค พร้อมแล้ว มา กูมาหามึงแล้ว เอ้า อะไร Meet me in the tower เจอกูใน เรื่องมากว่ะไอสัตว์ โทษโทษโทษ เมื่อกี้ เมื่อกี้กากกันนะ Path to Tower ทางไปหอคอย อืม ตรงนี้ต้องเจอ ต้องเจอ อย่างนี้ต้องเจอแล้วแหละอย่างเงี้ย ต้องเจอแล้ว ต้องมา ต้องมาโผล่แบบนี้ ต้องแบบต้องแช่ พระอาทิตย์ก็เริ่มตกดินแล้วนะครับ ตอนนี้ บรรยากาศเริ่มเป็นใจให้แม่งหลอกกูนะครับ ถ้ากูโดดออกไปตรงนี้ได้ กูโดดไปนานแล้วนะครับ สวัสดีครับ ผมเต้นะครับ วันนี้ผมมี ผมจะมาเจอผีกันนะครับ ตอนนี้ผมมีสตูนะครับ ผมจะไปกินสตูกับผีนะครับ โอเคครับ ไปกันเลยครับพี่น้อง เฮ้ย แม่พองตาย ตกใจครับ ขอโทษครับ ตกใจครับ เอ้า เดี๋ยวสิ กูขโมยรองเท้า <laughs> คือเมื่อกี้ครับ อะ เปเปอร์ คือเมื่อกี้ครับ ตอนผีมันโผล่มา ผมเคยกดค้างเลย ผมได้เชนบูทมา ตอนนี้ผมกลายเป็นฮีโร่บายครึ่งตัวแล้วครับ สุดยอดไปเลย Meet me in the courtyard เรื่องมากกว่าสัตว์ ไอ้เหี้ยผีไม่ใส่กางเกงเรื่องมากว่ะ เดี๋ยวมึงเจอกูแน่ อุ้ยยึดแม่ราชาส้นตีนมาอีกแล้วเหรอ ราชามา ราชาพาพวกมาด้วยวะ ถ้ากูไม่วิ่งมันก็จะเกิดขึ้นเรื่อยๆใช่ไหม แป๊บหนึ่ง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  แป๊บหนึ่ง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  ราชาครับราชาครับราชาครับ ราชาครับห้องตายครับ เดี๋ยวราชาครับกูขอเวลาแป๊บนะครับ คือกูเผลอวางสวิตช์ครับ คือคือกูเผลอวางวางวางกุญแจครับกูขอโทษครับ กูเดี๋ยวกูวิ่งหนีมึงแน่ครับ แต่กูขอกุญแจกูคืนก่อนครับ โอเค เดี๋ยวเราจะ ไปหามันที่เขาไป เดี๋ยวจะวิ่งวิ่งหนีผีไอ้เหี้ยนั่นต่อนะครับ ไปเราไปวิ่งผีราชาก่อนนะครับ ผีราชาไม่โอเออแมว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 คุกนะครับคุก เคเค โอเค ค่อยๆขึ้นบันไดไป ราชาเหี้ยมานี่เลย จะตีกูเท่าไหร่มึงมาเลยมากูไม่กลัวละ กูฝึกสี่คูณร้อยมาละเอาไอ้เหี้ยทางตัน มึงมีกี่ตัวเนี่ยโอ้โห เดี๋ยวต้องวิ่งเดี๋ยวเราต้องวิ่งหนีไปเขาเยอะนะครับเชื่อผมเดี๋ยวมันจะสปอนเพิ่ม นะครับเดี๋ยวเราจะวิ่งไปเขาเดี๋ยวจะวิ่งสี่คูณร้อยไปเขาเยอะนะครับเพราะว่ามีแก๊งราชา super speed ตามเราอยู่นะครับ อยากเห็นปะ ยึดไม่น่ากลัวชิบหายเลย น่ากลัว Herobrine อีกไอ้เหี้ยราชา super speed เนี่ย ผมเชื่อนะครับว่าเดี๋ยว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 มันก็จะ jump scare กูอีกนะครับเพราะว่า มันเป็นผีอ่ะมันลึกมากไง โอเคมาพร้อมละ press key ไปปิดเข้าไปเปิด jump scare กูดิ ฮะไม่ซ่าแล้วเหรอ อู้สวยสวยสวย เฮ้ยอันนี้ยอมสวยจริงสวยจริงเฟี้ยวเฟี้ยว ไม่ jump scare กูเหรอกูไม่กลัวแล้วนะเว้ย วัตถุดิบจริงมึงจะให้กูดำน้ำอีกแล้วเหรอ ชอบให้กูดำน้ำเหรอ ไม่เป็นไรมีสองขวด มาดีเหี้ยไม่กลัวกูมีกางเกงมึงอยู่อ่ะมึงไม่ได้เดกกูหรอกสัตว์ เอ้าเปิดไม่ติดว่ะ เอ้าเปิดไม่ติดอ่ะ เปิดไม่ติดอ่ะ อ้าวมันเปิดไม่ติด อ้าวมันเปิดไม่ติดอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คือมันเปิดไม่ติดครับผมขอโทษ ผมจำเป็นครับ คือมันเปิดไม่ติดนะครับคือคุณคุณสร้างเกมคุณรู้ไว้ด้วยนะ ว่าแม่งเปิดไม่ติดเว้ย เอ้าทุบไม่ได้ด้วยวะเยโด มันทุบไม่ได้ครับมันเปิดไม่ติดครับ เอ้าก็ทุบ lily pad ได้ โอเคผมขอโทษผมจะพัง map คุณอีกแล้วนะ อ่ะอ่ะกูกูทุบแล้วอ่ะ โอเคนะครับตอนนี้ผมจะจำเป็นต้องทุบบล็อกตรงนี้ เพื่อหยิบนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนก่อนตรงนี้ผมต้องทับ game mode ศูนย์ก่อนด่วนๆเลย พิมพ์ผิดตลอดเลยกูพีอีกเอาพิมพ์อีก ค่อยๆพิมพ์นะครับ เราจะไม่โง่อีกแล้วนะเดี๋ยวดิเฮ้ย นี่คือเหี้ยอะไรครับ I got you now กูจับมึงได้แล้วไอ้สัส โอเคโอเคเดี๋ยวเราต้อง กูจับมึงได้ยัดแม่อย่างนี้นะฮะแล้วเดี๋ยวเราก็จะ วางน้ำตรงนี้ครับแล้วเดี๋ยวเราก็จะ อย่างนี้แล้วก็ game mode ศูนย์นะครับแล้วเดี๋ยวเราจะได้กลับไปสู่เนื้อเรื่องปกตินะครับ หวังว่านะ โอเคไป นี่ไงมึงจับกูได้จริงๆด้วย กลัววะ มาดิกูมี night vision ไหนยัดแม่ จำแกมาดีไม่กลัว กลับไป กลับพวกกลับ โอ้สว่างเยอะ เฮ้ยเฟี้ยวอ่ะ ทำไมอยู่ดีๆมืดอ่ะมึงเอาเอฟเฟกต์กูออกตรงนี้อะไร ต้องหากุญแจเหรอ pepper น้ำตาล cobweb น้ำตาล pepper cobweb pepper น้ำตาล cobweb คิดว่าบายบ้านมีแต่เหี้ยอะไรเนี่ย ไม่ทำความสะอาดบ้านซะบ้าง บ้านมีแต่ควยอย่างเงี้ยเนี่ย บ้านควยบ้านมีแต่เหี้ยอะไรเนี่ย บ้านพ่อแม่เป็นเบาหวานหรือยังเนี่ยถามจริง ฮะ มีแต่น้ำตาลเนี่ย เบาหวานไอ้สัตว์ อ้าว